ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาแปลกหน่อยนะครับเดี๋ยวมารีวิวสินค้านะครับโดยตัวที่ผมจะมารีวิวเนี่ยผมสั่งซื้อมาจาก Shopee นะครับเป็นตัวเราเตอร์ Wi-Fi ทั่วไปปกตินี่แหละครับแต่ว่าเราจะสามารถใช้ซิมได้นั่นเองผมมองว่าถ้ามันใช้ซิมได้เนี่ยเราก็ค่าใช้จ่ายมันก็ถูกลงใช่ไหม หลายอย่างอ่ะมันก็ถูกลงเยอะเลยแหละคุ้มกว่าใช่ไหมตกละวันละไม่กี่บาทเองเครื่องที่ผมเอามาเนี่ยครับชื่อของมันนะครับคือผมก็ไม่แน่ใจนะว่าชื่อมันคืออะไรนะครับแต่ว่าก็ตามหน้ากล่องมันเลยแล้วกันนะครับว่า LTE CPE นะครับซึ่งมันเป็น เราเตอร์กระจาย Wi-Fi นั่นเองผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับภายในของกล่องนะครับก็จะมีสายแลนออกมาให้นะครับสามารถต่อคอมได้ด้วยนะดูดีไปอีกเดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมกันด้วยนะครับเล่นเกมแล้วก็เปิด YouTube ความชัดสูงสุดไปเลยลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างส่วนนี้ครับนี่คือ User Manual นะครับคู่มือการใช้งานใครใช้ไม่เป็นก็ลองไปดูได้นะครับมันก็มีบอกทุกขั้นตอนแหละ ส่วนภายในตัวกล่องนี้นะครับจะเป็นอะแดปเตอร์นะครับโอเค นี่ครับแล้วก็ตัวเราเตอร์ครับตัวเล็กกระทัดรัดครับสามารถพกไปได้ทุกที่เลยครับ นี่ นะมีเสาสัญญาณ2เสานะครับก็ถือว่าดูดีนะ สัญญาณนะครับก็ 4G 5G Wi-Fi นั่นเอง ตัว วัสดุของอุปกรณ์นะครับก็จะเป็นพลาสติกนั่นเองแล้วก็ส่วนความแข็งแรงนี่ผมก็มองว่าถ้าเราไม่ทำมันตกหรือว่าเอามันไปทำอะไรมันก็คงไม่พังนะครับส่วนคุณภาพนะครับเดี๋ยวเราลองมารอดูกันดีกว่าว่ามันจะกระจายมันจะให้สัญญาณได้ดีขนาดไหนนะครับว่าเล่นเกมเนี่ยมันจะกระตุกไหมปิงขึ้นเยอะไหมหรือว่าดู YouTube เนี่ยมันจะมีการเน็ตกระตุกหรือว่าต้องโหลดวิดีโอบ้างไหมนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับส่วนใครที่ตัดสินใจจะซื้อนะครับก็ดูคลิปนี้เป็นการประกอบตัดสินใจในการซื้อแล้วกันนะครับผม และนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่ผมจะใช้นะครับแล้วก็มีแถมมาให้ทุกอย่างนะครับคือเราไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะไม่มีอะไรนะส่วนเครื่องคอมที่ผมจะใช้นะครับก็จะเป็นเครื่องที่ผมใช้เล่นเกมเป็นปกติเลยครับ นี่เครื่องนี้เลยเดี๋ยวเราก็จะมาลองดูด้วยนะครับว่าเกมที่ผมจะเอาไปทดสอบเนี่ยโอ้เดี๋ยวกล้องจะตก เกมที่ผมจะไปทดสอบเนี่ยมันจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ เกมที่ผมจะทดสอบนะครับก็จะมีพวก Call of Duty เดี๋ยวไปลองดูกันเลย การใช้งานของเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับง่ายมากนะครับเราแค่เสียบซิมการ์ดนะครับที่เป็นซิมอินเทอร์เน็ตนะครับใส่ลงไปในช่องนี้ได้เลยครับผมแต่ผมแนะนำให้เป็นซิมใหญ่นะครับเพราะว่าซิมเล็กเนี่ยมันสามารถที่จะหล่นเข้าไปข้างในได้นะครับตัวนี้เลยเดี๋ยวเราไปลองกันเลยแล้วกันอันนี้ผมใส่ซิมไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะลองในการต่ออุปกรณ์มันก็ง่ายมากนะครับนี่ครับเสียบไปจบเลย เราเสียบไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราเอาไปต่อไฟกัน ก็รอดูให้ไฟขึ้นนะครับโอเคครับหลังจากที่เราได้ทำการเชื่อมอินเทอร์เน็ตไปเรียบร้อยนะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้าโดยปกตินะครับไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับนั่นเห็นไหม โอเคก็ถือว่าเห็นนะครับเรื่องความเร็วอินเทอร์เน็ตนั้นเดี๋ยวเราต้องไปดูกันใน Google นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คกันดีกว่านะครับนี่คือค่า Wi-Fi ที่มาจากสายแลนนะครับ ของเราเตอร์อะไรนะผมลืมชื่อแต่ว่ามาจากซิม True Move 10 เมกะไบต์นะครับขึ้นมาหลัก 20 เลยนะครับ และนี่ก็จะเป็นความเร็วของ อินเทอร์เน็ตเราเตอร์ตัวนี้นั่นเอง ถือว่าใช้งานได้เลยนะครับเนี่ย 21 เมกะไบต์กับ 18 นะครับ ซึ่งมันเป็นค่าอินเทอร์เน็ตที่เราคนปกติเขาใช้กันนะเนาะ ก็คือเราสามารถดู YouTube ได้เล่นเกมได้ แล้วก็ทำงานต่างๆได้นั่นเอง แต่เรื่องการอัปโหลดไฟล์หรือว่าการอัพคลิปลง YouTube อะไรเงี้ยครับ อาจจะลำบากหน่อยเพราะว่าด้วยความเร็วที่มันน้อยกว่าสัญญาณเน็ตบ้านทั่วไปนั่นเองนะครับ ถ้าคุณไม่ได้เล่นอะไรมากมายเนี่ยก็สามารถซื้อได้นั่นเอง ซื้อมาใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีปัญหาใดๆเลย แค่เอามาเสียบแล้วก็ไม่ต้องมีความรู้อะไรเลยครับ แค่เอามาเสียบมีซิมอินเทอร์เน็ตสักซิมหนึ่งแล้วก็มีอุปกรณ์ต่อเล็กๆน้อยๆครับ ก็สามารถเล่นได้แล้วสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ซึ่งผมก็เอามาแปะไว้แล้วนั่นเอง เราจะไปดูการทดสอบอินเทอร์เน็ตของตัวเกมนะครับว่าค่า ping ของมันเนี่ยมันจะมีปริมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตัวเราเตอร์ตัวนี้นะครับ ผมมองว่ามันเป็นราคาที่ประหยัดมากเลยนะครับ ถ้าเราไปเสียเป็นรายเดือนติดตั้งของ เน็ตบ้านทั่วไปเนี่ย เราจะเสียเงินเยอะมากในขณะที่เราไม่ได้ใช้ มากมายอะไรครับ บางคนคือใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อฟังเพลงดูหนังอะไรอย่างเงี้ยเล่นเกมใช่ไหมเราก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะขนาดนั้นครับ ก็เรามาจ่ายเดือนละ100กว่าบาท หรือว่าปีละ1,000กว่าบาทอย่างเงี้ยมันก็ตกเดือนละไม่กี่บาทใช่ไหมครับ โอเคส่วนค่า ping นะครับ ก็ประมาณ 70-80 นะครับ จากที่ผมดูนะ อันนี้คือยังไม่เจอคนนะ เจอคนก็ 75 นะทีนี้ โอเค โอ้ถือว่าดีมากเลยนะ คือมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกหน่วงหรือกระตุกนะครับ โอ้ ค่า delay น้อยมากนะครับ การยิง โอ้โห ยิงแหม ผมกดตัว V เฉยเลย โอเค ก็ถือว่าเล่นได้นะ ไม่ถือว่าแย่นะ ไม่น่าเกลียดนะครับตรงนี้ ไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียด โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูการทดสอบ ในการดู YouTube อะไรอย่างนี้กันเลยดีกว่า ว่าจะได้ขนาดไหนนะครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราดูทดสอบเกมไปแล้วนะครับ ว่าอินเทอร์เน็ตสามารถใช้ได้ไหมในการเล่นเกมนั่นเอง ซึ่งมันออกมาแล้วนะครับว่าสามารถใช้ได้นะครับ คราวนี้เราจะไปลองดู YouTube นะครับว่ามันจะดูได้ลื่นหรือเปล่านะ วิดีโอเนี่ยที่เป็นแบบ Full HD หรือว่าเป็นระดับ 2K หรือ 4K นะครับ เราจะไปลองดูกันนะครับว่าดูได้หรือเปล่านะครับ อ่ะ ไปดูกันเลย อันนี้ระดับ Full HD นะครับ เห็นไหม เห็นแถบด้านล่างไหมครับ คือโหลดเร็วมากนะ ไม่มีกระตุกแน่นอนนะครับ ถ้าอย่างนี้ โอเค คราวนี้เราจะมาดูวิดีโอแบบ 4K ว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ โอเค ปรับไปเลยนะ 2K ก่อนแล้วกัน มันก็ไม่ได้แย่นะ มันก็โหลดนะ คุณดูมันโหลดนะครับ มันโหลดนะเว้ยแต่ถ้า 4K ผมว่าน่าจะไม่ไหวนะ โอเค แค่โหลดตรงนี้ก็นานแล้วนะครับ โอเค ลองดู โอ้โห เฮ้ย สบายเลยครับคุณอย่างนี้ เฮ้ย มันวิดีโอ 4K มันได้ว่ะ 4K นะครับ เราเตอร์ 1,000 บาท ค่าเน็ตอีกประมาณเดือนละ100กว่าบาท หรือ 200 กว่าบาท สามารถเล่นวิดีโอ 4K ได้และเล่นเกม Call of Duty ที่ว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ Global ได้นะครับ เอาเซิร์ฟเวอร์เอเชียต้องพูด ผมว่าเราก็ดูกันไปพอสมควรแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าคุณภาพของมันแม่งว้าวมากเลย ผมก็มีหมายเหตุนะว่ามันต้องอยู่ในพื้นที่ที่สัญญาณของซิมของเราอ่ะมันทั่วถึงด้วย ถ้าสัญญาณของเรามันดีเนี่ย อินเทอร์เน็ตของเรามันดีแน่นอน ส่วนการตั้งรหัสผ่านนะครับ เราก็ต้องเข้ามาใน อันนี้คือเข้ามาใน www เลยนะครับ แล้วเราก็รหัสเริ่มต้นของมันเนี่ยคือแอดมินนะครับ เราก็พิมพ์ไปเลยแอดมิน แต่เหมือนของผมเนี่ยผมเปลี่ยนมาแล้ว ผม ก็ใส่รหัสที่ผมเปลี่ยนไปได้เลยนะครับ กดล็อกอินเข้าไปเลยครับ นี่เราสามารถดูได้เลยนะครับว่าอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยเชื่อมต่ออยู่หรือเปล่านะครับ หรือว่ามี SMS เตือนข้อความมาว่าเราต้องเติมเน็ตต้องเติมอะไรเงี้ย มันก็จะมีบอกให้เราในนี้ได้เลยนะ ก็สามารถเข้ามาเช็คได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของ Setting นะครับ เพื่อไปเปลี่ยนรหัสผ่านนั่นเอง เข้ามาที่ Setting นะครับ กด Wi-Fi Setting ครับ แล้วก็ SSID นะครับ นี่ ชื่อนะครับ สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกัน ตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ เราสามารถเปลี่ยนรหัสผ่านของเราได้นะ Wi-Fi นะ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ
ขอจบการรีวิวเราเตอร์ Wi-Fi แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมสรุปเลยแล้วกันว่าคุณภาพของตัวเครื่องนะครับ เรื่องวัสดุพวกอะไรเงี้ย ถ้าเราไม่ไปทำมันตกหรือไปทำมันกระแทกเนี่ย ก็ไม่น่าจะพังอย่างแน่นอนครับ ส่วนเรื่องคุณภาพของอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ต้องบอกว่าเร็วแล้วก็แรงมากนะครับ อยู่ที่ซิมที่เราใช้และพื้นที่ของเราด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ามันทุกพื้นที่มันจะดีไปหมดนะ ซึ่งของผมเนี่ยต้องบอกว่ามันต่อสายแลนนะครับ ส่วน Wi-Fi เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีผลทดสอบให้ดูนะครับว่าได้ขนาดไหนนะในคอมยังขนาดนี้ในโทรศัพท์อะเรื่องเล็กเลยนะครับ เดี๋ยวขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ